สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกท่านครับวันนี้มาพบกับนะครับลังที่หนึ่งตอนที่สองนะครับสำหรับนุพปูเถิงรุ่นเหนือดวงครับนะสำหรับนี้ก็จะมาเปิดแบ่งปันพี่น้อง20รายการเหมือนเดิมครับใครสนใจลุ้นนะฮะลุ้นละ250บาทเท่านั้นพี่นะสำหรับรุ่นนี้จัดแบ่งปันให้พี่ๆนะได้สะสมบูชากันครับนะฮะเดี๋ยวนี้เรามาเริ่มมาลุยกันเลยครับพี่ๆนะครับรายการที่หนึ่งครับรายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาครับพี่นะเดี๋ยวมาชมมาพร้อมกันครับพี่ชาย นี่ครับครัแบบนีครับรายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับพี่รายการนี้นะครับเนื้อนวะนะฮะผิวส้มนะครับนุ่งลงยาส้มขอบขาวนะครับ เลขคนตะเบอร์มาเลขหกสิบสองพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบาทนะพี่นวะนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับนะรายการที่สองครับมาเลยกันต่อครับพี่พี่รายการที่สองเปิดมาโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองที่ผิวลุ่พื้นขาวขอบขาวริบกรอบท้องสูตรครับนี่ฮะรายการที่พี่แช่น้ำมันด้วยพี่นะ สวยมากนะครับนี่ฮะโอ้โหผิวลุ้งๆเลยพี่นะแช่น้ำมันว่านนะครับเสือนะเงี้ยลงย์ขาวโอ้โหรายการนี้สวยจริงนะรายการที่ผมขอที่สามร้อยสามร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับ,าร,บรายการที่สองนะครับต่อมาครับรายการที่สามครับพี่ชาย รายการที่สามเปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์นี่ครับลงยาน้เงินขอบแดงครับพี่นะฮะเลขโคดตัวเบอร์ใหม่ยเลขสิบเจ็ดรวมเงินเจ็ดแปดครับนี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบาทเหมือนเดิมครับพี่สองร้อยห้าสิบาทจับคู่สี่ร้อยบาทนะครับนะแล้วก็รายการไหนครับโอ้ละสามร้อยจับคู่ห้าร้อยบาทได้เลยนะครับงานพิเศษให้พี่นะครับต่อมาฮะรายการที่สี่เปิดมาครับโอ้โหเงินออกแต่วันเนี่ย เนื้อเงินออกแต่วันครับพี่รายการนี้เปิดมาครับเนื้อเงินผิวจกพื้นแดงขอบแดงหน้ากากเงินชุบน้ําทองคําครับโอ้โหพื้นเงินอ,ออกแต่วันฮะเลขคนจัาเบอร์หมายเลขสามสิบเอ็ดพี่นะโอ้โหนี่ฮะโอ้โหสวยจัดนะครับรายการนี้พี่นะลงยาแดงแพงเสมอพี่รายการนี้นะขอที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเนื้อเงินนะครับนะเนี่ยฮะรายการที่สี่ครับโอ้โหง,งามๆครับง,งามต่อมาครับรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเปิดออกมาพี่รายการที่เนื้อทองทิพซาร์ตินครับเลขโคดเบอรนหมายเลขยี่สี่ครับเนี่ยโอ้โห รายการที่สองร้อยห้าสิบาทนะครับรายการที่หกครับพี่ๆนี่ครับต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเปิดมารายการนี้เนื้ออัลกา้าผิวกระจกเฉดสีลายเสือขอบแดงหน้กกนนากากนวะครับเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสามครับดูน้าเลยพี่โอ้โหสวยนี่ฮะดูพี่นะดูงานเลือกแสงนะพี่นะเลยสีแบบสะท้อนสวยมากนะครับ รายการนี้ขอที่สองเอ้สามร้อยพี่นะครับหน้ากากนวะขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หกครับมาลุยกต่อครับรายการที่เจ็ดครับพี่ชาย <c oughs> รายการที่เจ็ดเปิดมานันเงินไหมพี่โอ้โห <c oughs> ไม่ใช่ครับรายการที่ <c oughs> รายการเพ้น <c oughs> เต็มสูบหน้าหลังครับ มาเปิดดูนี่โอ้โหนะครับสวยอีกครับพี่ชายนะครับรายการนี้สวยๆอีกแล้วฮะเลขคุณเบอร์มาเลขสิบแปดครับรายการนี้นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับอ้ารายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบผมปิดให้ครับนะสวยๆอย่างนี้พี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่แปดครับรายการที่แปดเปิดออกมาครับ นวะนะครับพื้นน้ำเงินที่รายการที่แปดนะครับเลขคุณตัวเบอร์เลขสี่สิบหกครับรายการนี้นวะนะครับน้ำเงินลงย์ขอขาวพี่รายการนี้นวะขอสามร้อยห้าสิบาทครับรายการที่แปดนะครับขอสามร้อยห้าสิบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เก้ารายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการที่เนื้อทองทิพย์นะครับประกบสามชั้นหน้ากักนวะหลังเลือดโอ้โหงานสามชั้นโอ้โหเลขคนพิเศษด้วยฮะ เลขคนจำนวนใหม่เลขเก้าประกบสามชั้นพี่งานคลาสสิกอย่างนี้พี่เฮ้ยเลขคนจเบวนใหม่เลขเก้าพี่องี้ฮะอุ้ยงานคลาสสิกเหมือนงานฉลุเลยพี่นี่ฮะงานฉลุนะพี่นะเหมือนงานฉลุโบรนาณน,นะครับโอ้โหรายการพิเศษอย่างนี้พี่นะน่าสนใจนะน่าเก็บนะพี่นะรายการที่ขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่เลขคนจำเลขคนจเบวนใหม่เลขเก้าเลยพี่นะขอที่สี่ร้อยบาทผมปิดให้เลยนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อปอกกปืนหลังแบบนะฮะอุดมสารพี่โอ้โหโอ้โหเลขคนํะเบอร์ใหม่เลขเก้าเลยพี่เนื้อปอกกปุนนะฮะฝังหลังแบบฝังตะกุดนะครับเลขคนตําเบอร์ใหม่เลขเก้าพี่รายการที่ขอที่สามร้อยพอพี่นะครับรายการที่สิบขอที่สามร้อยพี่โอ้โหเลขเก้าเนีฮย สุดจัดเลยครับพี่นะต่อมาครับรายการที่11ครับโอ้โหเดือดเลยอีพีนี้เดือดจริงๆรายการที่11ครับเปิดมาเนื้อเงินนะพี่ปลาโอ้โหนวะผิวเดิมเปลือกหอยเรื่องแสงหน้ากัดเสมือนจริงฮนะเนี่ยฮะขอชมหน่อยพี่เลขคนต้ะเบอร์มาเลข37เปิดมาโอ้โหเปลือกหอยเรื่องแสงเหรอพี่เฮ้ยสวย ไม่เคยเห็นรุ่นไหนเลยพี่อย่างเงี้ยเฮ้ยสวยจริงพี่นะครับเลขคนําเบอร์เลขสามสิบเจ็ดพี่รายการนี้เน้วะนะฮะรายการที่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสองมาลุยกันต่อฮะร,รายการที่สิบสองมาลื้ต่อครับรายการที่สองเปิดออกมาพี่รายการนี้กันไหลทองพื้นน้ำเงินจีวรส้มขอบดําแดงครับเนะี่ยฮะ รายการที่เด้คุณเบอร์หมายเลขสิบครับรายการที่สองร้อยห้าสิบาทพี่รายการที่สองร้อยห้าสิบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบสองนี่ครับต่อมาครับรายการที่สิบสามรายการที่สามเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการีนี้ดีบุหน้าเงินนะฮะหลังฝั่งตะกุดนะฮะดีบุหน้าเงินหลังฝั่งตะกุดนะครับโอ้โว้ยอุาปั๊มเงินพี่โคตรสวยเลยพี่ เลขโคตเบอร์นะฮะฝั่งจะกุดเงินทองหนักด้านหลังนะพี่นะเลขโคตเบอร์ห้าแปดเะพี่นี่ฮะรายการที่ขอที่สามร้อยบาทพี่รายการพิเศษอย่างนี้ขอที่สามร้อยบาทพี่เลขโคตเบอร์มาเลขห้าสิบแปดครับนี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับต่อมาเขารายการที่สี่ครับรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เปิดออกมาพี่รายการนี้นะครับเนื้อหาจนวนมวลสารหลังแบบอุดมวลสารเนี่ย นี่ฮะโอ้โหหลังฝั่งหน้าปกครับหลังฝั่งหน้าปกพี่เลยคนเบานวนสามสิบเก้านะรายการที่ฝั่งหน้าปกพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบาทนะครับองนี้ขอสองร้อยแปดสิบาทับพี่รายการที่สิบสี่นะครับต่อมาครับรายการที่สนะิบห้าเนี่ยไม่จ่าต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับพี่ชายรายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับโอ้โห รายการที่ห้าพี่เนื้อทองทิพซาตินลงยาตรงชาติหน้าหลังขอบขาวคนระับรายการนี้ลงยาหน้าหลังด้วยพี่นะเลขคูณเบอร์หมายเลขยี่สี่ครับนี่ฮะรายการที่ขอที่สองร้อยห้าสิบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการที่สิบห้านี่ครับนะรายการที่สิบหกครับพี่นี่ครับมาลือกันต่อฮนะ รายการที่ที่ผมเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้นวะนะลงยาพื้นแดงขอบขาวพี่ฝั่งพลอยนกปากฝั่งพลอยเต็มสังคติฮะนี่ฮะรายการที่เรียกคนทั้งเบอร์ปเป็นียกคือเจ็ดครับสามร้อยห้าสิบบาทพ่อพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทพ่อพี่นะฮะลองเลือกอ,อุ่นรือเลือกอุจจุใจดูได้เลยนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่17เจ็เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงนะครับซาตินลงยาตรงชาติหน้าหลังขอบแดงจีวนส้มรายการนี้ขอสองร้อยห้าบาทพอพี่นะเลขคูณตัวเบอร์หมายเลขสาครับนะเลขคูณตเบอร์หมายเลขสามขอสองร้อยหิบาทยกคู่สี่้อยได้พี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่18แปดรายการที่สิแดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อทองที่ผิวล้งพื้นส้มขอบขาวโอ้โหองค์นี้สวยนะครับอุ้ย องนี้ผิวม่วงเลยพี่นะครับองนี้ผิวม่วงเลยนะเลขคเบิร์เจ็ดสิบเอ็ดครับอุ้ยทองทิพย์สวยมากพี่องคนี้นะครับผิวม่วงเลยนะครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่ขอที่สองร้อยห้าสิบาทเหมือนเดิมพี่นะครับรายการที่สิบแปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหกะอะไรเงินไล่สีนะครับลงยาแดงเหลืองฟ้าครับเลขโค้ดตัามเบอร์อง์นี้หมายเลข 82ครับเลขคองัเบอร์มานเลข82บพี่รายการนี้ลงยาไลาส่สีรายการนี้ขอให้ราคาพิเศษ300บาทนะฮะสามร้300บาทกับพี่ชายนะครับรายการที่19ต่อมาครับรายการที่2ี่ที่รายการสุดท้ายของ E p ีที่2นี้ครับอี EP นี้นะรายการนี้เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อท่อ อัปปากาสตินลงยาเขียวฟ้าครับเนี่ยลงยาเสือเขียวฟ้าพี่เลขคุณทะเบอร์เหมือนเลขสิบสามครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทในเนื้ออัปปากานี่ครับนะครับสำหรับนี้ก็มีแบ่งตามพี่น้องนี่ครับยี่สิบรายการพี่นะลองเลือกองค์ชอบถูกใจอยู่ได้นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ท่านทีต่ติดตามด้วย,ยน,นะครับขอบคุณมากๆนะครับ